อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิ กินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สารีปุตโต ภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุ ปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปะริราหู ปะสะมะนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสทัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เยสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพ ตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโว เยสักโกปัจชังทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทนังสัพเพชนาอหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวุปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปะลิลาหูปะสะมะนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ Cindāmaṇi piyaṃ mantaṃ yasaṃ dāsaṃ ko naṃ upasanti sinehaṃ mātā pitā va orahaṃ pabodhañca mahārājā tvaṃ maṃ posathu no dīpaṅkare devo supposeti kiñci devo ye sakko paccaṃ tasmiṃ kiññe vā dattā piyaṃ kantaṃ sāriputtaṃ bhavantu me. Siddhilābhaṃ janānaye maṇicindā piyaṃ ca dhanaṃ sabbe janā bahūjanā piyaṃ mama. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te.